รู้ไหมว่าตอนนี้กทมเราเริ่มโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมแล้วนะคะ Krungthai-AXA Life พามาดู How to แยกขยะยังไงให้อากาศดีขึ้นไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อากาศจะดีขึ้นยังไง เดี๋ยวมาบอกท้ายคลิป แต่ตอนนี้มาดูว่าแยกขยะยังไงกันก่อนดีกว่าค่ะ ถังขยะโดยทั่วไปจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่สีแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ตามที่สาธารณะก็สามารถทิ้งขยะแบ่งตามประเภทของขยะได้เลย ขยะเศษอาหาร ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย แล้วก็ขยะทั่วไปค่ะไปไปเริ่มแยกขยะกันเลย อย่างแรกต้องแยกขยะพวกเศษอาหารออกให้หมด แล้วก็ทิ้งลงในถังขยะสีเขียวค่ะ ถ้าแยกขยะเองที่บ้าน ควรที่จะแยกใส่ถุง แล้วก็เขียนแบ่งประเภทเอาไว้ แบบนี้จะดีที่สุดค่ะ ส่วนพวกขยะรีไซเคิลอย่างพลาสติก แก้ว กระดาษ โลหะ หรือของที่มีเครื่องหมายรีไซเคิลก็สามารถทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองได้เลยค่ะ ขยะอันตรายจะเป็นพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ขยะที่มีสารเคมี อันเนี้ยให้ทิ้งลงในถังขยะสีแดงค่ะ สุดท้ายขยะทั่วไปก็อย่างเช่น พวกถุงขนม ถุงพลาสติก เศษผ้ากล่องโฟมพวกเนี้ยค่ะ ก็ให้ทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงิน ก่อนทิ้งขยะก็อย่าลืมเก็บใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงให้สนิทด้วยนะคะ รู้ปะว่าถ้าไม่แยกขยะจะทำให้เกิดมลพิษมากขึ้น อย่างพวกเศษอาหารถ้าถูกฝังกลบก็จะปล่อยก๊าซมีเทนออกมาทำลายโลกจำนวนมาก และอีกส่วนหนึ่งถ้าขยะไม่ได้ถูกนำไปรีไซเคิลก็ต้องจบที่เตาเผา ซึ่งจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นมลพิษในอากาศ หรือก็คือเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกร้อนอีก ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอยากให้อากาศของโลกเราดีขึ้น ลองเริ่มจากการแยกขยะให้ถูกวิธีดูนะ KnowYouCan ค่ะ